สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุน ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงด้วยกัน ซึ่งดาวพุธนั้นจะย้าย 2 ครั้ง ดาวพุธจะย้ายในวันที่ 9 เข้าสู่ราศีพิจิก ส่วนดาวศุกร์นั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกันในวันที่ 14 พฤศจิกายน ดาวอังคารเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่ 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวพุธก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งในราศีธนูวันที่ 27 พฤศจิกายน ดาวเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 30 พฤศจิกายน จะเห็นได้ว่าในราศีพิจิกมีดาวย้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะคะ มาชุมนุมอยู่ที่ราศีพิจิกของชาวลัคนาราศี มิถุน ซึ่งราศีพิจิกของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็คือพบอริปัญหาอุปสรรคหนี้สิน เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นไปได้ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่อาจจะเป็นตั้งแต่ประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป เพราะว่าดาวพุธนั้นก็เริ่มย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเรามาคุยถึงตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนก่อนลัคนาราศีมิถุนนั้นเป็นธาตุลมนะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีลักษณะ มองอะไรสองแง่สองง่าม มักทำอะไรสองอย่างพร้อมกัน แล้วก็ชอบสังคมด้วย แล้วก็ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะคะ มีดาวพุธเป็นดาวตนุลักษ์ ดาวตนุลักษ์ก็คือดาวประจำตัวหรือดาววาสนาตัวเองนั่นเองนะคะ เป็นดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุน ซึ่งในช่วงจังหวะตั้งแต่ต้นเดือนวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนั้น อยู่ในราศีตุลในภพปุตตะก็เกิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะมีการริเริ่มก่อเกิดซึ่งการงานหรือธุรกิจหรือเรื่องของความรักใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้น หลังจากวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงจังหวะนี้ตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ มีปัญหาสักอย่างใดอย่างหนึ่งในตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ พอหลังจากนั้นดาวพุธวันที่ 27 พฤศจิกายนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องความรักกันในช่วงท้ายๆนะคะ ส่วนเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็คือภพกัมมะนั่นเองในราศีมีนตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะได้สถิตอยู่ในราศีมีน ซึ่งถอยหลังมาตั้งแต่ประมาณวันที่ 22 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 ธันวาแล้วก็จะมีการมนหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่เดินไม่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่อย่างช้าๆถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ทำให้ช่วงจังหวะนี้นะคะการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนต้องล่าช้าต้องอึดอัดต้องยืดยาดต้องไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะว่าดาวมันอ่อนน้อยอ่อนพลังเมื่อมันถอยหลังนะคะรอให้ดาวเดินเป็นปกติก่อนหลังจากวันที่ 17 ธันวาคม 2565 เมื่อนั้นก็จะกลับมาเข้มแข็งมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานจนถึงเมษายน 2565 แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะซึ่งเป็นเรื่องของลาภผลในเรื่องของการงานต่อไปอีก 1 ปีเต็มนะคะสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นภพกระดุมพระนะคะ2วันครึ่งเดินใน1ราศีเพราะฉะนั้นใน1เดือนก็เดินครบทุกราศี แต่ราศีของกระดุมพระนั้นเล็งอยู่กับราศีมังกรซึ่งเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์ช่วงจังหวะนี้ได้เป็นเกษตราธิบดีมาตั้งแต่หลังจากวันที่ 25 ตุลาคมเป็นต้นมาแล้วนะคะซึ่งดาวเสาร์นั้นคือภพเรือนมรณะในช่วงจังหวะนี้เป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการเดินทางเรื่องของการทำงานโครงการที่เป็นเรื่องๆไปนะคะเป็นโครงการระยะสั้นที่ทำแล้วจบในบางเรื่องบางโครงการบางโปรเจกต์เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการเดินทางเรื่องของเป็นงานที่เป็นจ็อบแบบนี้ก็สามารถที่จะก่อเกิดซึ่งรายได้เกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นภพลาภะก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษ์มาในเรือนวินาศนะตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั้นก็อยู่ในราศีมิถุนเข้าทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่แต่ก็เดินพักนะคะเดินถอยหลังนั่นเองแล้วก็ได้ถอยหลังเข้าสู่ราศีพฤกษ์วินาศนะต่อมาและก็เป็นการถอยหลังตลอดไปจนถึงประมาณวันที่ 16 มกราคม 2566 นะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะหลังจากวันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั้นในเรื่องของวินาศนะความเสียหายนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปก็เป็นโอกาสดีเป็นเรื่องที่ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะที่ดาวเดินถอยหลังนะคะ ส่วนเรื่องของ ลาภผลก็จะไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่ถ้ามีก็จะก่อเกิดซึ่งความเสียหายน้อยลงได้ด้วยเช่นกันนะคะ ลาภผลก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยเพราะว่าดาวเดินถอยหลัง แล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพก็ชาวลัคนาราศีมิถุนให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวเสาร์กลับมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วตั้งแต่หลังจากวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาจนถึงเมษายน 2566 เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เรื่องของสุขภาพต้องควรเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะแก้เคล็ดด้วยการทำบุญทำทานบริจาคเงินให้กับผู้ยากไร้หรือ จะเป็นการไถ่ปลาหน้าเขียงไถ่ชีวิตโคกระบือหรืออาจจะเป็นการที่ ไปทำบุญให้กับคนที่ เจ็บป่วย โรงพยาบาลสงฆ์อะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ มีความเจ็บป่วยหรืออาจจะเป็นการที่ต้องเดินทางบ่อยๆเป็นการเครียดเรื่องความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ก็ถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่รักคนที่มีครอบครัวแล้วนั้นก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควรแล้วก็ดาวเกตก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกด้วยในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 ก็อาจจะไปสร้างปัญหาอุปสรรคสร้างเรื่องของอาจจะมีการขัดแย้งขัดใจเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงจังหวะนี้นะคะอาจจะมีความไม่ค่อยเข้าใจกันหรือชาวลัคนาราศีมิถุนบางท่านก็ที่ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีความรักที่มั่นคงกับใครอาจจะคิดถึงคนรักเก่าๆในช่วงจังหวะนี้อยากจะหวนคืนอยากหวนกลับอยากจะไปหาคนรักเก่าๆแต่คนรักเก่าๆก็ไม่ค่อยมีใจให้สักเท่าไหร่หรือคนรักเก่าๆนั้นก็อาจจะกำลังงอนอยู่น้อยใจอยู่ผิดหวังอยู่ หรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรกันด้วยได้ก็ได้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็น ภพปุตตะนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 14 พฤศจิกายนก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนั้นก็มีความสุขนะคะมีความรักที่สดใสนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ว่าก็ยังไม่สมหวังสักทีเดียวแล้วพอดาวศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพอริปัญหาอุปสรรคความรักใหม่ๆก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ปัตตานีคู่ครองคนรักก็ถอยหลังอยู่ด้วยอาจจะไม่เข้าใจกัน มีอะไรก็ให้เคลียร์ใจกันเสียให้ชัดเจนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะนี้ อย่าเอาปัญหาอุปสรรคเรื่องส่วนตัวที่เป็นเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในด้านของจิตใจเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองสมหวังในความรักมีอะไรก็ปรับใจกัน เข้าหากันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะอย่าใช้อารมณ์ การดูของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือมีเบอร์ไลน์โทรตามที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ